ฟาบิโอ กวาตราโรประเมินโอกาสสู้กับมาร์ค มาร์เกซหากใช้รถแบบเดียวกัน มาร์ค มาร์เกซชี้ ความผิดพลาดครั้งใหญ่ และวิธีที่เขากลับมายืนหนึ่งอีกครั้ง Honda เตรียมเสริมทีมดึงคนใหม่ร่วมพัฒนาโปรเจกต์ MotoGP กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับกับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆด้วยพี่กันอย่างเป็นประจำก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับ อยู่กับผม 94 Gaming หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ ยูทูบพรีเมี่ยมกับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆแค่หลักสิบเท่านั้น แถมยังต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน และก็มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง 94 Gaming ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษกันเลยทีเดียว ซื้อเหอะ ซื้อได้แล้ว ซื้อกันเยอะๆครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับฟาบิโอ กวาตาโรประเมินโอกาสสู้กับมาร์ค มาร์เกซหากได้ใช้รถแบบเดียวกัน ฟาบิโอ กวาตาโรครับผมนักบิดจากทีมยามาฮ่าครับเผยว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นแทบจะไม่มีใครเอาชนะได้ ภายใต้สภาพแวดล้อมบางอย่างใน MotoGP แต่เชื่อว่าหากได้ใช้รถแข่งแบบเดียวกัน เขามีศักยภาพที่จะเร็วมากในการต่อกรกับแชมป์โลก 8 สมัยรายนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 ครับ ในฤดูกาลแรกของกวาตาโร่กับทีมเปโตนาส SRT Yamaha ครับ เขาเคยต่อสู้กับมาร์ค มาร์เกซอย่างสูสีในบางสนาม รวมถึงการดวลสุดเดือดในรอบสุดท้ายที่มิซาโน่และก็ที่บุรีรัมย์ครับ ในตอนนั้นครับ หลายฝ่ายคาดว่าการขับเคี่ยวกันระหว่างทั้งคู่ครับ จะเป็นการเปิดศึกชิงแชมป์โลกในอีกหลายปีถัดไป จนกระทั่งมาร์เกซครับได้รับบาดเจ็บหนักที่แขนขวาในการแข่งขันสเปน GP ปี 2020 หลังคว้าแชมป์โลกในปี 2021 ครับ กวาตาราโรยังคงได้รับการยกย่องครับว่าเป็นหนึ่งในนักบิดที่ดีที่สุดบนกริด แม้ฟอร์มของยามาฮ่าจะตกลงโดยในปี 2025 ครับ เขาทำผลงานได้ 4 โพลโพซิชัน และก็ขึ้นโพเดียม 2 ครั้ง ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อสเปนครับอย่าง AS ครับ กวาตาราโรกล่าวถึงโอกาสในการสู้กับมาร์ค มาร์เกซบนเงื่อนไขที่เท่าเทียมกันว่าในบางเงื่อนไขที่หายากครับ เขาแทบจะไม่มีใครชนะได้เลย แต่ถ้าแข่งในสนามแห้ง เราก็น่าจะสร้างปัญหาให้เขาได้บ้าง ในแง่ของความเร็วล้วนๆครับ ผมก็มีศักยภาพที่จะเร็วมากๆเหมือนกัน เมื่อพูดถึงมาร์ค มาร์เกซเพิ่มเติมครับ กวาตาโรเปรียบเทียบมาร์ค มาร์เกซกับตัวละครในเกมฟีฟ่าครับว่า ถ้าเปรียบมาร์ค มาร์เกซเป็นนักแข่งในเกมฟีฟ่า มาร์ค มาร์เกซคงเป็นนักแข่งที่มีค่าพลังเต็มทุกด้าน โดยกวาตาโรก็ผมบอกว่า เวลาผมพูดถึงเขาครับไม่ใช่เพื่อจะยกยอหรือว่าดูถูกเขานะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในระดับเดียวกับมาร์ค มาร์เกซเลยและไม่ใช่แค่ตอนนี้ครับแต่ตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเขาเร็วในทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นฝนแดดหรือแม้แต่ตอนที่แขนเขาเจ็บเขายังเร็วอยู่ดีครับและก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะบางอย่างมันยากสำหรับผมเช่นเมื่อ track ที่มีความชื้นบางจุดผมยังไม่สบายใจในสภาพอากาศแบบนั้นเหมือนกับเขาครับแต่มาร์ค มาร์เกซเขาสามารถเข้าไปลุยได้หมดมันเหมือนในเกมฟีฟ่าครับที่คุณมีนักเตะทุกคนที่มีค่าพลัง 99 ในบทสัมภาษณ์เดียวกันครับกวาตาโร่ยังเอ่ยถึงเปโก้บัญญายาและอเล็กมาเกซว่าเป็นนักบิดอีก2คนครับที่เขาจับตามองในปี 2025 หลังผ่านไป 12 สนามครับมาร์ค มาร์เกซนำเป็นจ่าฝูงในตารางแชมเปี้ยนชิพโดยมีแต้มทิ้งห่างอเล็กมาเกซน้องชายของมาร์ค มาร์เกซอยู่ถึง 120 แต้มจากชัยชนะ 8 race หลักและชัยชนะอีก 11 สนามครับใน sprint race ในฤดูกาลนี้ ก็เป็นคำพูดของฟาบิโอกวาตาโร่ครับนักบิดจากทีมยามาฮ่า ถ้าจะเปรียบมาร์ค มาร์เกซเป็นนักเตะเพื่อนๆคิดว่ามาร์ค มาร์เกซคือใครในวงการฟุตบอลครับคอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับมาร์ค มาร์เกซชี้ความผิดพลาดครั้งใหญ่และวิธีที่เขากลับมายืนหนึ่งอีกครั้ง มาร์ค มาร์เกซครับผู้นำคะแนนสะสม MotoGP ครับยอมรับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลคือความผิดพลาดครั้งใหญ่แต่ย้ำว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบพร้อมเปิดใจถึงการเรียนรู้และก็ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นจนสามารถครองความได้เปรียบแบบไร้เทียมทานหลังผ่านไป 12 สนามครับแชมป์โลก 8 สมัยวัย 32 ปีทิ้งห่างคู่แข่งในตารางคะแนนถึง 120 แต้มด้วยผลงานชนะ race หลัก 8 สนามและการคว้าชัยชนะใน sprint race อีก 11 ครั้งเขาสามารถทำลายสถิติชนะใน sprint race มากที่สุดใน 1 ฤดูกาลและทำคะแนนเต็ม 37 แต้มในสุดสัปดาห์เดียวกันถึง 5 ครั้งติดต่อกันซึ่งสำหรับมาร์ค มาร์เกซในตอนนี้ครับกำลังอยู่บนเส้นทางสู่แชมป์ MotoGP สมัยที่ 7 แบบไร้คู่แข่งจริงๆอย่างไรก็ตามครับเส้นทางของมาร์ค มาร์เกซในปี 2025 ก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปครับโดยเฉพาะช่วงต้นฤดูกาลที่เขาพลาดล้มหลายครั้งในจังหวะสำคัญ เขาล้มในขณะที่กำลังแข่งขันอย่างสบายที่สนามออสติน และพลาดอีกครั้งขณะที่ลุ้นชัยชนะในสเปนิช GP ซึ่งทั้งสองครั้งครับทำให้เขาเสียตำแหน่งผู้นำคะแนนสะสมให้กับอเล็กมาร์เกซแม้จะห่างกันเพียงแค่1แต้มเท่านั้นในบริติช GP ครับมาร์ค มาร์เกซล้มขณะนำการแข่งขันอีกครั้งครับแต่โชคดีครับที่เกิดเหตุธงแดงจากอุบัติเหตุอื่นทำให้เขาได้รีสตาร์ทและจบในอันดับที่ 3 หลังจากนั้นครับเขาก็ระเบิดฟอร์มเก็บแต้มสูงสุด 37 แต้มติดต่อกัน 5 สนามรวดครองตำแหน่งผู้นำแชมเปี้ยนชิพอย่างเด็ดขาดซึ่งมาร์ค มาร์เกซครับผมได้กล่าวถึงผลงานช่วงครึ่งแรกของปีในช่วงเบรกพักร้อนครับผมว่า ถือว่าเป็นครึ่งฤดูกาลที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยครับสำหรับผม แต่มันมีบางอย่างผิดพลาดครับ ความผิดพลาดที่ใหญ่ แต่สุดท้ายแล้ว พวกเราไม่ได้สมบูรณ์แบบครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น ดูเหมือนว่าในช่วงหลัง เราจะจัดการกับทุกสถานการณ์ได้อย่างดีครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพัก และนับจากออสเตรียจนถึงบาเลนเซีย เราจะโฟกัสเต็มที่ในทุก race ทุกช่วงซ้อมครับ แม้จะมีคะแนนนำห่างครับ แต่มาเกซยืนยันครับว่าจะไม่ลดความเข้มข้นในการแข่งขันช่วง 10 สนามที่เหลือ นอกจากนี้ครับมาเกซยังกลายเป็นนักบิด ducati คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่คว้าชัยชนะ race หลักติดต่อกัน 5 สนาม นั่นก็คือระหว่างสนามอารากอนถึงเช็ก GP อีกด้วยครับผม ก็เป็นคำพูดจากมาร์ค มาเกซครับนักบิดที่ตอนนี้เป็นผู้นำคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกอยู่ ผมว่าครึ่งหลังของฤดูกาลครับแกก็ยังใส่สุดเหมือนเดิมแหละครับถึงแม้ว่าคะแนนแกจะนำไปไกลแล้วก็เหอะ ข่าวต่อมาครับ Honda เตรียมเสริมทีมดึงคนใหม่ร่วมพัฒนาโปรเจกต์ MotoGP อัลเบโต พูอิกครับหัวหน้าทีมแข่ง Honda ในศึก MotoGP ครับเปิดเผยว่าขณะนี้ทีมกำลังวางแผนดึงบุคลากรใหม่เข้าร่วม เพื่อช่วยโรมาโน อัลเบเซโนครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคในการพัฒนารถแข่งของทีม Honda มีการปรับโครงสร้างด้านเทคนิคครั้งใหญ่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ โดยเซ็นสัญญาคว้าตัวโรมาโน อัลเบเซโนครับจากอาพิเลียมารับตำแหน่งผู้อำนวยการด้านเทคนิคครับ ด้วยความคาดหวังว่าจะได้นำแนวคิดใหม่จากฝั่งยุโรปเข้ามาเสริม หลังจากแนวทางแบบอนุรักษ์นิยมของญี่ปุ่น ถูกวิจารณ์ว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ Honda หล่นไปอยู่ท้ายตารางในช่วงหลัง ที่ผ่านมาครับผลงานของ Honda ถือว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะโยฮันซาโก้ครับที่คว้าชัยชนะในสนามเลอมัง ถือเป็นการคว้าชัยครั้งแรกในรอบ 2 ปีของ Honda และยังตามมาด้วยโพเดียมที่บริติช GP ความก้าวหน้าของ Honda ครับถึงขั้นกลายเป็นประเด็นข้อพิพาทด้านสัญญาระหว่างคอเก้มาตินกับอาพิเลีย ก่อนที่แชมป์โลกคนปัจจุบันครับจะตัดสินใจอยู่กับทีมอาพิเลียต่อไปในปี 2026 มีรายงานเพิ่มเติมครับว่า Honda ยังได้ดึงตัวเคิร์ท ทรีฟครับหัวหน้าวิศวกรเครื่องยนต์ของ KTM ผู้อยู่เบื้องหลังเครื่องยนต์ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ MotoGP มาร่วมงานอีกด้วย โดยผู้อีกก็ผมเผยว่าเรามีจังหวะของเราเองครับและเรายังไม่ได้อยู่ในจุดที่เราต้องการ แต่นั้นไม่ได้แปลว่าเราจะหยุดนิ่งนะครับผม เรากำลังค่อยๆเดินไปข้างหน้า แต่ Honda ครับเป็นบริษัทที่เมื่อกำหนดเป้าหมายไว้แล้ว ก็มักจะไปถึงจุดนั้นได้สำหรับโรมาโน่ครับแน่นอนว่าเขาเพิ่งเข้ามาในปีนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับสำหรับคนคนหนึ่ง ที่จะเข้ามาอยู่ในบริษัทใหญ่อย่าง Honda แล้วเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในภายใน 5-10 นาที มันต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวครับ แต่เราก็ทุ่มเทกันอย่างมากครับ ไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่น แต่รวมถึงที่ยุโรปอีกด้วย เพื่อเราจะสร้างศูนย์พัฒนาใหม่ในด้านพลศาสตร์ของยานยนต์ และตอนนี้ครับเรากำลังทำอะไรหลายอย่าง โรมาโน่ไม่ต้องทำงานคนเดียวครับ เรายังมีแผนที่จะดึงคนใหม่เข้ามาร่วมทีมอีกด้วย ผมคิดว่ามันคือการประสานกันระหว่างคนใหม่ที่กำลังเข้ามาสู่ Honda กับวิศวกรหลักจากโรงงานที่ญี่ปุ่น ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความเปลี่ยนแปลง นี่คือแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกครับ ก็เป็นคำพูดของอัลเบโต พูอิกครับผมที่ได้ออกมาพูดถึงแผนการทำงานของ Honda แต่สำหรับผมเองนะครับผมคิดว่าปีนี้ Honda พัฒนาผลงานขึ้นมาได้แบบชัดเจนเลยทีเดียวครับเริ่มมีรถจาก Honda มาป้วนเปี้ยนอยู่ในกลุ่มหน้าและก็กลุ่มกลางกันบ้างแล้วโดยเฉพาะลุงซาโก้ของเรานี่แหละครับปีนี้นี่รับบทเป็นเดอะแบกของ Honda เลยล่ะครับผม นี่ถ้าแกแบบอายุน้อยกว่านี้สัก5ปีนะครับผมว่า Honda คงจะไม่ปล่อยแกไปไหนง่ายๆแน่นอน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำครับช่วงนี้สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงน่าเป็นห่วงครับยังไงผมเองก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่แถวๆนั้นครับปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้แนวหน้าอย่างพี่ๆทหารและก็พี่ๆทุกหน่วยงานด้วยหวังว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติในเร็ววันนะครับผมสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 94Gamingz กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ